บอย เร็วหน่อยนี่นอนเรียงกันแล้วนี่อู้ อะไรลีลาอยู่นั่นแหละ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านู่น โอ้ ตะบอยตะบอย ขาเก่าก็มีนี่ บอกว่าไม่ใส่ให้กันหักนิดเดียวนี่ โอ้ ยอมเลย เนี่ย หักแค่เนี้ยช่างไม่ใส่ให้เนี่ยนี่นี่ หักนิดเดียวเอง โอ้ นี่ขาเก่าครับ ขาเก่า ช่างไม่ใส่ให้ เออ บอกกันไหนที่ว่ามันไม่ดีก็เปลี่ยนออกไปกีทา ถ้าไม่ใหม่เลยนูขาหนูนูขาใหม่นูนูนนูน ขึ้นใหม่สดๆเลยโอ้ ขยับเลย ไม่รู้ใส่ให้แบบไหนหรอกนี่ อันนี้ก็นอนรออยู่นั่นแหละอู้ เลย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  อันนี้ก็เริ่ม ชำรุดแล้ว เกิดเหตุการณ์เมื่อกี้ก็เริ่มชำรุดแล้ว อันนี้ตัวใหม่ครับตัวใหม่ ตัวใหม่ อันนี้อ่าเอามาจากร้านพี่สอนนะครับพี่สอนเอาให้มาตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ นี่ครับ นี่ก็ อันนี้ก็แตกครับตัวที่แตก ตัวแตกน่าจะเปลี่ยนกับตัวนี้แหละ ที่พี่สอนเปลี่ยนอยู่ร้านพี่สอนนี่ นี่ครับ ที่ไปเปลี่ยนยางตอนนั้นนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ ตัวที่เกิดอุบัติเหตุนะตัวนี้ เกิดอุบัติเหตุ อ่า บางคนก็ซ้ำเติมไปโอเคเพราะเป็นยังครับ โอ้ยิ่งไปดูในคอมเมนต์ดินด่วนนะ ยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลยครับ ก็ ขอโมทนาสาธุด้วยแล้วกันครับใครที่คอมเมนต์มาก็ นะครับ ขอให้กลับคืนไปหาคนที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ใครที่คอมเมนต์มาไม่ดีนะครับ ก็ขอให้กลับไปหาเขาเอง ใครที่คอมเมนต์มาดี ก็ขอให้เขาก็ กิจการเจริญรุ่งเรืองเหมือนผมอย่างนั้นแหละ นะครับใครที่เม้นต์มาไม่ดี ก็ตามนั้นแหละ สาธุสาธุสาธุขอให้โมทนาขอให้กลับ ไปสู่พวกเขาทั้งหมดใครที่สาปแช่งผมหรือไม่ชอบผมอะไรยังไง นะครับ รอติดตามชม เออ ไปเด้อ นั่นแหละไปหาตัวที่พวกที่คอมเมนต์มาไม่ดีนั่นแหละ ตามนั้น นะครับ ใครที่คอมเมนต์มาดีๆก็ขอให้เขา รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณ ครับทุกท่านขอบคุณทุกคนครับ ใครที่มาแบบไม่ดีนะครับ อยู่ในช่องดินด่วนนะครับ แล้วก็ของพิตะหกล้อ นะครับก็ตามนั้น ก็ ลองไปดูแล้วกันนะครับว่าใครบ้าง เยอะ เยอะแยะ นะครับ ก็ขอให้กลับไปหาท่านเด้อ นะครับ ไปรับให้หมดเด้อนะครับโอเค ตามนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดหัวใจนะครับไม่ชอบก็มีปุ่มมีปุ่มอยู่นะครับ เขียนคำว่าบล็อกนะครับ บล็อกไปเลยไม่ต้องอยากเห็นของผมครับถ้าไม่ชอบ แค่นั้นเอง นะครับไม่ชอบก็กดบล็อก ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องอะไรนะครับไม่ชอบ ตามนั้น ตามสบาย ของท่าน หวานเจี๊ยบ